Né quên nhớ đó nhé nhớ nhang hoa mình liệt mùi như ไเน่ได้ห yeah. ่ะเอาลูกมาทังนม่ยงได้อ้ล้วมันหาเนี่ยเนี้ยเนี่ยมันหาเป็นรเนี่ยบายโ้นี่ต้องหาเข้ามาเลยอ่ะ

Không, <harmonization> đúng. Đúng. Mình tìm <laughs> em mình. không phải rồi rồi

Tha, anh ta anh nèo ạ. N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 èo ạ. đó 啊，都好一点了，没那么猛了，都好了。 Yeah. Right. Right. อย่ากินไม่เห็นหรอกเห็นกอดตัวมันยังออกเป๊ะก่อนกลุ่มเงินปะนั่นแหละฮะโอ้ลูกน้อยอ่ะโอ้เจ๊งเผือกเอาแต่เงาหมดอายุเวลาได้แล้ว

มันก็ว่ามัต้องมันมีประโยชน์อย่างน้เนาะอะไรล่ะก็ทำให้ใจใจใจไม่เกิดแต่

ถ้าเกออันนี้เขาใส่แต่ว่าเขาเขียนเหมือนนี่มันจะได้หรอนี่ี่เราต้องจำแนง

อวมหวานคามหวมวาความหเนี่ยความูหวสักพอนใช่

I'm going to go to the other house. 對啊。好的,幫我哦。好,那。他在你電話裡接電話。Oh. Oh,

Terima <laughs> kasih. ngon nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những 삼삼삼101 출고 될는คิดเ

คงจะเวิร์กนะทุกคนนะครับหวังว่าจะอัดนะครับเนาะอันนี้สวยอยู่คงจะเวิร์กน,นะครับขขบคุณมากครับขอปิดประกาศบ้านม็นทำน้องๆนะครับ